กินนะ อ๋อแล้วมึงตอบไปว่าอะไร กูตอบว่าโตมาชีกูรู้ อ่ะพร้อมกันพร้อมกัน เรียกชุบเรียกชุบ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมนะครับกับโล้นปั่นจิตนะวันนี้ไม่ได้เกมสับถ้ำมาในทุน เก้าพัน บาทนะวันนี้ไม่ได้มาปั่นให้ดูแต่จะมาซื้อให้ดูนะครับก็เดี๋ยวพูดว่าทำเพลงนะเดี๋ยวไปเราไปดูกันเลยนะ มา ก็เดี๋ยวเริ่มที่ bet ไหนดีเอ่ย ผมจะไปเริ่มที่ bet สิบเลยกัน อืม bet bet ยี่สิบไปเลยนะมา ดีวะดีเหอะไป bet ยี่สิบไปเลยนะ มาครับผมไม้แรกนะที่ bet ยี่สิบอย่าไปเล่นถึงถึง bet ร้อยนะไปครับเริ่มเลย ขอให้มันถึง bet ร้อยแล้วกันครับไปครับยาวๆนะ โอ้โอถึงว่าวันนี้ รายจ่ายอย่างนี้ โอ้โหไม้แรกนะ ค่อนข้างจะ เจ็บช้ำอยู่นะ ใช้ได้อยู่ อือหือ อือหือ อุ้ยรู้แล้วลืมอะไรใส่แว่นก่อนเลยขั้นต้นนะแม่ บ้าบอ ลืมใส่แว่นได้ไงสวยครับผมเคเราสามนะสูเป็นวายนะอู้เยี่ยมอยู่นะ ซื้อพันนะเจโอ้ไม่ใช่ครับมันขยับเข้ามา ไปต่อครับ สวยคิวแถวหนึ่งมา อู้เจนะคิวแถวหนึ่งมา โอ้ไม่ใช่ครับ อู้คิวเจ เคจิวเขียวแม่งเคทั้งแถวเลยเว้ย มาเข้าให้ครับเงินรางวัลรวมที่ห้าร้อยสิบสองบาทนะ ไปครับที่ไม้ โอ้ไปแล้วก็เจ๊งนะไปครับเบสสามสิบนะ อืม หนึ่งพันห้าร้อยนะ มาต่อครับ อืม เคครับ สวยเคไหม มันเขียวเพิ่งจ่ายเมื่อกี้เอง เจโอ้เจเขียว เคครับ สวย อืม ไปต่อครับ อืม แล้วมาครับ อุ้ยทำไมเล่นไปหกร้อยนะบิ๊กวินนะ เชื่อ โอ้ธรรมดาที่ไหนอะ มาต่อครับ สิบครับผมเจแถวสองมา สวย อุ้ยเขียว กันต่อครับ อืม มาครับ โอ้ย มาเข้าไปครับเงินรางวัลรวมที่หนึ่งพันเก้าสิบแปดบาท ไม้สองเจ๊งนะไปครับเบสสี่สิบสองพันนะ แย่อยู่นะ จะถึงไม้ร้อยไหมเนี่ย ไปครับเริ่มเลย อืม สวยครับ A ไหมอืมไม่ใช่ครับ มาต่อครับ อืม อืม คิว เจ ครับ อืม อืม K ครับ A มา สิบโอ้โห โอ้โห สิบครับ K ไหม โอ้โห เรียบร้อยมาเข้าให้ครับ เงินรวมสองร้อยสี่สิบบาท ไม้สามก็เจ๊งนะ ไม้ครับสองพันห้าชิบหายละ ชิบหายแล้ว ถึงมั้ยเนี่ยไปครับเริ่มเลย โอ้โหเหลือจะเชื่อ แล้วอืม ไปครับ อืม สิบครับ ฟ้าไหม โอ้ยฟ้าแถวหนึ่งมาจบเลยอะ โอ้โห สวยครับเจมาเจจ่ายต่อครับสวย เยี่ยม อืม มาเข้าให้เงินรางวัลก้อนโตที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบบาทนะ เอาไปกันต่อครับ อืมสวย เวอร์จัด ไปต่อครับ สวย โอ้ยมาว่ะกำไรน่าจะกำไรนะ เมื่อกี้ซื้อเท่าไหร่ผมลืมนะ โอ้แต่มาอยู่นะ อืมสองพันหกมาเข้าให้ครับ ไหนดูซิมันซื้อเท่าไหร่เมื่อกี้ผู้กำไรต้องร้อยหนึ่งครับไปครับ สามพันนะเบ็ดหกสิบนะ ขอคือกำไรไหมเนี่ยกูเจ๊งมาเกือบทุกไม้เลยนะมากำไรไม้เมื่อกี้ รั่วจัด แม่ง ยี่สิบสามสิบสี่สิบ สามไม้นะไม้สี่เพิ่งมากำไรไม้ห้าน่าจะเจ๊ง <coughs> สวย อืม อืม อ่านต่อครับ สวยเจครับ อืม อืม เคครับ ม่วง โอ้โห เจครับ เคโอ้โหไม่มานะ มาเข้าให้ครับ เงินรวมที่หกร้อยสามสิบหกบาทนะ ไปเบ็ดเจ็ดสิบนะ ต้องกำไรเท่านั้นนะถ้าเราจะได้ไปต่อไม่กำไรนี่เรียบร้อยนะ ซุยเลยนะครับผมบอกเลย มาเข้าให้ อือหือ โอเคครับ ฟ้าแถวหนึ่งมา ไม่ใช่ครับ สิบครับ เคมา โอ้โหเป็นเอเอ้ย อือหือ โอ้โห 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 สวยครับ โอเค ม่วงเขียว ขอร้องสักตัว อู้วายสองไม้ไม่ได้ใช้เลยอะดูดิ โอเคครับ เค สิบ สวย โอ้ไปไม่ถึงฝันนะ เจ๊งกระจุยเลยว่ะ มาเข้าให้นะ โอ้โห ไม้ร้อยมาซื้อเท่าไหร่วะ ซื้อห้าพัน ไปไม่ถึงฝันจริงๆครับ ก็ ลงไปที่เบ็ดยี่นะ เฮ้ย เบ็ดสามไหม มาเหอะมา ต้องแก้เกมแล้วเพื่อน แม่งเจ๊งหมดเลยนะ กำไรอยู่ไม้เดียว กำไรมาร้อยเดียวเลยนะ ไปครับ เริ่มเลยนะ โอ้ย แม่ง ไอตายดีกว่าอย่างเงี้ย โอ้โห สิบครับ เคมา อื้อหือ โอ้ย คิว โอ้โห โอ้ เคครับ สิบ อื้อหือ อื้อหือ สวยครับ อือหือ อืม อุ้ย มาเลยว่ะ หน้าแดงนะ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ กำไรแล้วเว้ย เวอร์จัด เวอร์จัดอะ มาเข้าให้ครับ เงินรางวัลซุปเปอร์เมกาที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ บาทนะ ไปกันต่อครับ อืม สิบแถวหนึ่งมา อือหือ สวย มาเข้าให้ครับ เงินรางวัลต่อที่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาทนะ กำไรนะ พันหนึ่ง มาเข้าให้รับรางวัลเลย อืม เบ็ดห้าสิบครับ ต้องกำไรเท่านั้นนะ ขอแบบห้าพันได้ปะ ห้าพันจะไปเบ็ดสิบปุ๊บ แล้วเราจบคลิปกันสวยๆเลย <laughs> โอ้ได้แค่เบ็ดเจ็ดสิบอ่ะ โอ้ว้าวหนึ่ง โอเคครับ สวย อืม ไปต่อครับ อุ๊ย แต่งในเหอะ ขอร้อง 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 ขอร้องเถอะ <coughs> โอ้โห <coughs> จบจัด อือหือ อือหือ โอ้โห เขียวว้าว สวย ฟ้ามา ม่วงเขียว โอ้ โอ้ เจครับ คิว อืม มา เจครับ คิวแถวหนึ่ง โอ้โห มาเข้าให้ครับ ไม่ไหวแล้วครับ โอ้จบแล้วเว้ย มันจบแล้วเว้ย โอ้โห ไม่ไหวว่ะครับเอาไงดี ลองไปสิบไป ปั่นไป โอ้โห โดนว่ะครับ นึกว่าจะถึงนะ เบ็ดร้อยแม่งไม่กำไรเลยผิดคาดชิบหาย เจ๊งครับ นะ เจครับ เอาไปสามสิบหมุนไป แล้ว วัดกันไปเลยนะ ฟรีเกมมา อืม อืม โอ้โห เออ เค หูเขียว อืม อืม เคครับ โอ้โหไอไอไอชมพู อืม ไปครับ ไปต่อครับ อืม ชึบชึบ อืม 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 โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยนะได้แค่เบ็ดเจ็ดสิบนะแม่งซึมกุยจัดนะครับผมวันนี้อะไรก็ไม่รู้นะแม่งไม่กำไรเลยอะไรวะ กำไรอยู่สองไม้ป่ะที่นับได้ เออ แม่งไม้น้อยด้วยโอ้โห เก้าพันแม่งไม่พอครับเดี๋ยวผมมาแก้วันอื่นนะก็ส่วนนี้ก็ขอจากกันไปแค่นี้ก่อนอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะเออเสียงไม่ไหวแล้ว ก็อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมก็ส่วนนี้ก็โล้นปั่นจิตขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากเลยนะครับบ๊ายบายแม่งแต่แม่งไม่กำไรจริงอุ้ยจะล่าแบ้